สวัสดีครับพี่น้อง มานั่งดูตัวกับพี่น้องในป่ามัน ตัวตอมดอกหญ้าสีขาวครับ นู่น วันนี้ก็พิเศษหน่อยครับ มาครับ เซียนครับเซียนตีผึ้งต่ำนู่นครับ
สวัสดีค่ะ
ฝ่ายบัญชีครับ เดี๋ยวนั่งคนละทาง เดี๋ยวรอลิงครับดอกหญ้าสีขาวก็สายๆแล้วครับ วันนี้มาสายเลย แต่ว่ายังไม่ถึงห้าโมงครับมีดอกมันอยู่ ห้าโมงก็จะตอมดอกมันครับมันเริ่มตอมมันเริ่มบานนั่นแหละ ดอกไม้แต่ละชนิด ก็เวลาบานมันต่างกันผึ้งก็จะเลือกตอม ใช้เวลาต่างกัน อ่ะรอรุ่นครับจะเจอรังไหมรังนี่ ดอกหญ้าสีขาวนี่แหละครับ หญ้าสีม่วงก็มี ยังไม่เห็นตัวตอมเลยปีนี้ อ๋อรอรุ่น นี่แหละครับดอกหญ้าสีขาว ไปไปทั่วเลยยังไม่เห็นตัวบินไปลังเลยครับ มีตัวหน่อยตัวมันมีหน่อย พยายามเล็งดูทิศทาง ลมก็แรงแรง ครับพี่น้องน่าจะเห็นทิศทางแล้วครับ เดี๋ยวจอดรถไว้ตรงนี้ก่อนครับมันไปไม่ได้ น่าจะเห็นทิศทางแล้วเดี๋ยวทางงานก่อนจะเดินอ้อม สแกนเลยครับ ผึ้งอยู่ตามครับ มาตรงบนจอดรถมาคู่ดิ มีตัวเยอะเลยครับแต่ว่า บิน ลมมันแรงครับ ไปเราต้องเดินอ้อมสแกนเลย ผึ้งอยู่ตามครับหายาก พยายามมองเอ่อทิวหยดมันนี่ครับ นี่มาอีกแล้ว นี่ บินสวนมาเลย ทิวทิวยอดมัน พยายามมองครับ จะยากนิดนึงลมมันแรง ไป อ้าวพี่น้องพอมีรุ่นแล้ว บินเลียดยอดมันครับนานี่ เนี่ยบินเลียดไปนี่เลยครับยอดมันไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตรงเสาไฟ เต็มเลยบินเต็มเลย ยังไม่เห็นรังเลย โอ้นี่ เขาออกพุ่มนี้หรือเปล่า โอ้เห็นแล้ว โอ้ยังใหญ่ โอ้ติดดินเลย โอ้โหนี่ครับ ติดดินเลย โอ้โหเดี๋ยวจะซูมครับอีกสักครู่ ติดพื้นเลย โอ้โห อยู่อย่างนี้เลยเอ้าทำครบ เอาทำครบครับ เดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ ให้ไฟมันชี้ตีเลยทั้งนี้ อ่ะครบเรียบร้อยครับพี่น้อง ก็ไม่ได้เตรียมมาจากบ้านหรอกครับครบสองอัน คนละอัน นี่ครับ ต่ำๆครับก็ไฟมันชี้ตีกับกำลังเตรียมตัว เออ พยายามให้อยู่ใต้ลมครับเวลามานั่งเตรียมตัวหรือว่าอะไรเนี่ย หรือว่าทำครบมาแหละ พยายามอยู่ใต้ลมครับ รังผึ้งอยู่ด้านหน้า ลมมาทาง ทางหาเรานี่แหละ อย่าไปอยู่เหนือลม ถ้าอยู่เหนือลมเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเตรียมตัว <laughs> หลังนี้อ้าวรอรุ่นครับต่ำติดพื้นเลยแหละ ใหญ่อยู่ครับ หายากครับผึ้งต่ำรังนี่ อ่ะ เดี๋ยวเตรียมตัวเดี๋ยวเจอกันเลยครับ อีกสักครู่ อ่ะลุยแล้วครับพี่น้องชุดครบแล้ว เขาเหนือลมดีกว่าครับ เวลาเขาเขาเขาผึ้งแต่แบบเวลาเตรียมตัวน่ะใต้ลม
โอ้ โอ้ใหญ่มากเลยพี่น้อง
ตามมา
โอ้
พื้นเลยครับ เฮ้ย
อ่านนึกน้ำนาแล้ว โอ้เยอะแยะ โอ้
เฮ้ยรังอย่างสวย
โอ้เป็นเดือนเลยโอ้ตำที่ดินของแท้เลยพี่น้อง
ติดพื้นพอไหมติดพื้นพอไหม
แค่เลยหัวหน้าสวย
บอสหัวหน้าไหม ยื้อ
ลองตรงนี้
เอา
ใครต้องการฝั่งไหน ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ดีกว่า
อ้าวอย่างสวย โอ้โห
ตัวครับพี่น้อง
อยู่ตั้งนานเลย
อุ้ย
ด้านนั้นจะเป็นอะไรไปดู
ใช่
น้ำสวยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ขออนุญาตตัดเลยเด้อ อ๋อได้รังขอบนอก ขอตัดหัวหน้าเลยก่อนเลยจ้ะ นี่เกสรมีน้ำด้วย โอ้ อ๋อมันมีกิ่งแซมใช่ไหม
เต็มแล้ว มาเนี่ยมีดมา
อ่ะ
อ่าสวย อ่าสวย ไปแล้วโอเคื
อ มสวยงามพี่น้อง
อ่า ไว้
ใส่ถุงมือมัดไปค่ะ
ต่อไปเป็นลัง
ลังเด้อพี่น้อง
เอาขอบนอกครับพี่น้องในกลางเหลือไว้
ติดดินของแท้
ติดพื้นเลยอ่ะ
ขอโทษด้วยจ้าถนัดซ้าย
โอเคสองชิ้น อันนี้ในกลางเหลือไปครับไป
สวยๆอ๋อ
ไปครับอ๋อ สวยเลยละน้ำโอ้แจ่มเลย ไปอ๋อครับ นี่อีกลังครับพี่น้องต้นซีรสเหมือนกัน เออ ลังนี่ลังไม่ใหญ่ เอา โอ้ยคูแล้วคูแล้วคูแล้ว คูแล้วมันได้กิน กินเล็กไร <laughs> สู้ไม่ได้ครับเดี๋ยวทำกบลุยกันเลย มีแต่ใบไม้ ใบหญ้าอ่ะเดี๋ยวทำกบลุยกันเลย ทำกบเตรียมตัวกันตรงนี้ครับมาเห็นมิมกับนู้น เดี๋ยวให้เขาเตรียมตัวกันครบเรียบร้อยแล้วครับ อู้ลังเมื่อคืนนี่ได้กินเล็กในต้องลบทำกบไกลๆ โอ้ยมิมเอามิมก่อน อ่า กินควันแล้ว นี่หนักนี่นะ มันอยู่นะ เอ้า ไก่ก็ดูลึกลึก อืมเราท่าดิ เอ้ยอย่าหัวหน้ำ เราท่าครับพี่น้องโอ้เหมือนเรือเลยเขาท่า เขาฟังเขาท่าเลย นั่น อ่ะเดี๋ยวเอาผืนกัน ตามตามเลยวันนี้ ตามขบอยู่มาเห็นมิมอีก อ่ะ ครบเรียบร้อย
รังที่สองพี่น้อง
ไปที่ครบแล้ว ยังไม่ทันในท่านได้ถ่ายเลย มาเล่นงานละ กินเล็กในก็หลังผมสามตัวสี่ตัว
ยังไม่ดูเลยว่า
เรื่องกระดาษเรื่องกระดาษ
มีน้ำไหม
นี่มาเอาน้ำ
ขอน้ำด้วย
เออ เรื่องกระดาษ
ตัดเลยเด้อ
ลุย
ขอน้ำพี่น้องกับเพื่อนเห็น <laughs>
ไป
ขวดเอ็มหนึ่ง
เอาไปเดี๋ยวผมจะกินเกสรอร่อยแท้ เดี๋ยวเกสร ไปสรุปยอดกันเลย พอแล้ว โอ้ยเกสร จะกินไกลๆซะหน่อย เกสรมันมีประโยชน์ครับพี่น้อง ต้องเอาหมวกออกก่อนดิ ถ้างั้นก็กินไม่ได้ นี่ครับเกสรมีประโยชน์ครับพี่น้อง ดอกไม้หลากหลายเลยดูสีก็รู้ครับ เออ มันดวกถั่วผีได้ดิ อืม พี่น้อง อืมอืม มีดอกถั่วผีด้วย สีม่วง อืม ด้วย ไปสรุปยอดครับ พอแล้วครับพี่น้อง อ่ะชูหัวนำหน่อยสิ หลังแรก เหมือน
อันนี้ติดดินเลย
ติดพื้นเลยเหมือนจะขมเลย เหลืองเขียว <laughs> รังที่สองก็ได้แต่หัวน้ำ ผึ้งไม้ นี่มีอีกหนึ่งรัง ให้ดูใกล้ๆฟึบ ว้าว ต่ำๆเลยครับวันนี้ บอกครับพี่น้องกลับบ้านวันนี้ก็มาครับ เซียนตีผึ้งต่ำครับ
อืมอืม
ไฟมันชี้ก็ก็อยากเห็นหน้ากันหลายคน บอกครับพี่น้องอากาศร้อนๆมองตัวยากครับช่วงนี้ ลมมันแรง ก็อาศัยเห็นบินตัวบินยอดมันนะครับ รังแรกก็เลยเห็นรังอยู่ประมาณ เกือบสองเดือน ประมาณครับ บอกครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ